ยังฮักเจ้าเด้อล่ะ
สวัสดีครับไร่อ้อยโยธะชัยพืชผลครับใส่อ้อยแปลงสุดท้ายครับเที่ยวสุดท้าย <coughs> ของปี67ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อครับ เทอ้อยมาเมื่อเช้านี้ก็บ่พักเลยแล่นมาป่าอ้อยเลย
ชีวิตอ้ายมัน
เตรียมตัวลงกรุงเทพแล้วครับ
ให้มันดีกว่านี้คงบ่ได้ สมแต่กับเรา
เฮียนยายพูนบ่ เฮียนยายพูนบ่
ลง คง ย้อนมืออ้ายมันเปื้อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำด้วยครับเด้อครับ สวัสดีครับ
ย่านเจ้าเหม็นความจน